สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเด้อ มาตามปู่สำนักสงฆ์ครับ ความฝันของปู่งวดที่แล้วนะครับ ก็เข้าเนาะครับ มาตามต่องวดว่าปู่สิฝันหยังว่าจังใดนะครับ ไปรับชมรับฟังไปพร้อมกันนะครับ
กราบนมัสการครับปู
กรารนมัสการครับ
อ่าเจริญพรสาธุอ่าเจริญพร
ครับผม ครับ
ออกมาออกตัวกันตั้งแต่
แม่นปู
หนึ่งหกหกหนึ่ง
ครับ ตัวกันเนาะปูเนาะนี่ครับปูตีกรอบกันอยู่ครับ
มันก็ก็บอกกูว่าศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
หนึ่งเก้าหนึ่งหก ครับปู
ก็บอกแตะเขาก็ว่าเรียกมันสิหลายโตเนาะก็ว่าอยู่
ครับปูโอ
มันกับห้นึ่งกับศูนย์มันตัวเดียวกันก็บอกกูดิ
ครับ อืม
เอาว่าหนึ่ง เอาทั้งบนทั้งล่างกูนี่ว่าหนึ่ง
โอ้
เรียก เรียกกันเนี่ยสวดมนต์ก็ได้จุดธูปเบิ่ง
โอ
อื้
ครับผม
ม
ได้ได้สองหนึ่งเจ็ด
ปีสองหนึ่งเจ็ดโอ้คงสุด
ไม่ออกถือเบิดวัดเลย
ไม่ออกถูกมันวันเลย
อืม
เออ
โอ้ครับปู
แต่ก็เจ้าไม่ได้หลาย
ครับ
คนละห้าสิบบาทคนละร้อยบาทคนละเออ
โค้งสุดท้ายมือ มันบ่ได้เขามาหาปู
ครับ
ก็ก็ว่าแล้วก็คิดว่ามันจะเข้าเนาะก็เลยบอกไปเอิ้นกัน
อืม
ก็นี่ลายจะบอกว่าท่านผู้เจ้าอยากซื้อก็ซื้อแต่ว่าไม่เอากับผู้ซื้อเขาเจ้าก็บ่มีเงินเนาะก็คิดจักสิว่าจั่งใด
ครับ พัดลมมันก็ดัง
ฮู้จักคือว่าล่ะก็บ่คิดว่ามันสิเข้าเนาะ
อืมแม่นอยู่ครับ
ครับ
ก็เลยว่าจุดธูปเสี่ยงโชคเบิ่งกันนะดอกว่าสว้ดมนต์
โอ
อืม
ครับฝัน
ก็จุดจุดงวดก่อนนี่มันเข้าอยู่เนาะสองศูนย์นั่นน่ะ
ครับ
แต่งวดก่อนบ่ได้ซื้อ
อืม
โอ้
วันนี้ก็ได้ไปซื้อไว้รอบเมือง
ครับ
ก็เขาเจ้าขายเป็นบาทว่า ตอน
<laughs>
เขาเจ้าขายได้ รายละได้เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
ครับปู
อืม ครับผม
อืม
ก็ได้อยู่ สองหมื่นนี่ละ
ครับ
อืม ครับ
อืม
ได้ทั้งหมดทั้งหลังนี่ล่ะ
โอ
ได้ทั้งห้กหนึ่งได้ทั้งหนึ่งเจ็ดตั้งแต่
อืม
ครับ
ซ้ำนั้นเนาะ
อืม
ก็บ่กล้าซื้อหลายก็บ่เป็นว่าบ่กล้าซื้อหลายมันมันถึงมาหลายงวดแล้วเนาะ
ครับ ครับ จุดทูบนี่ได้สองหนึ่งเจ็ดติปู
เออ
โอ้นะครับเนาะแต่
เนาะ
แต่เลขฝันนี่ก็แม่นเนาะปูเนาะฝันเห็นสร้าง
เออขายฟันกันฟันสร้างก็ว่าฟันเลขกัน
อืม
เก้าหกศูนย์ก็ยังว่าหกกับหนึ่งมันตัวเดียวกันหกศูนย์
ครับ
อืม
หกศูนย์กับหนึ่งน่ะ
อืม
ครับ
ก็ยังว่าฉันซื้อฉันซื้อหกศูนย์ก็ต้องซื้อหกหนึ่งนำบ่ซื้อหกหนึ่งก็ซื้อหนึ่งหก
ครับ อืม
ก็หมายว่าเลขมัน
ครับปู
ตัวทั้งหลังนี่ก็ยังว่าเขามาถามเขาว่าฉัน ให้สามหมื่นนี่เขาจะซื้อยุคก็เรียกว่าบ่ให้เขาเนี่ยก็ยังบ่ก็ถือเขาตัดออกเนาะ
อ่า ครับปู
อืม
มันก็เลยบ่เข้าไปมันเข้าตัวหกหนึ่งหกศูนย์ไปแล้ว
ครับอืม เอาปู
ว่าเดี๋ยวฝันว่าก็จัง
ฟันไป
เป็นงานเป็นการอิหยังอยู่ในบ้านนึงจะใส่บุเป็นซ้องงานพอดี
ครับ
อืม ครับ
อืม
งานคนตายงานอิหยังก็บ่รู้คือกัน
ครับ
งานสวดมนต์นี่ล่ะ
อืม ครับ
อืม
เราไปบิณฑบาตมา บิณฑบาตมา เรายังไปบิณฑบาตอยู่นี่เขาไปบิณฑบาตมาใช่
ครับ
บิณฑบาตมาหรืองานเขามาเขามา เราบ้านไปงานเขาเจ้าหรอก
ครับ
แล้วมีพ่อออกคนหนึ่งเราเรามาหับ แล้วเรามาหับบาด ตาบ้านได้ถามมึงอายุเราอยู่นี่เราได้จักปีแล้ววะ
อืม โอ้
อืมครับ
คันฝันเกี่ยวจังว่าก็เลยว่าบ่ทันนั่นล่ะ
ครับ
ถ้าฉันเว้าเพิ่นเรื่องให้ตีนี่
ครับ
เพิ่นก็ผู้พ่อผู้นึงก็เลยฮ้องใส่ว่าเออก็มาหาเพิ่นจังซั่นนะแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
จักสิให้เพิ่นไปเฮียนหลังใดเพิ่นก็บ่รู้จักไปเด้ว่าซั่นเด้ถ้าบ่
อ่า
อืม
มาหาเพิ่นว่าซั่นเด้ว่า
ครับ
อืม
เฮียนงานมันก็สองเฮียนว่าซั่นเด้ว่า
ครับ
ก็เลยห้วยมัน ความหมายว่าก็ตีง่ายๆตัวเนาะ
ตัวใดครับ
ครับ
บาดก็ว่ามันศูนย์ความหมายนั่นน่ะพ่อก็หา
ครับ
ก็ตีว่าเจ้าของเป็นเจ็ดก็ตีก็เลยตีว่าเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดหาศูนย์
อืม
เอองวดนี้
โอ้
งวดนี้เด้นี่
ครับ
อืม
เอาปู
บัดนี้ก็เลยก็
เฮียนงานสองงาน จะพบเป็นสอง
เจ้าหังบ่ เจ้าหังบ่ทันได้ไปจักงานดอกบ้านไปจักเฮียนเออบ้านไปจักเฮียนเด้
ท่านได้ไปใช้งาน ครับ
แต่ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าพ่อเขาเจ้าเว้ากันว่าแต่ก็มาหาเพิ่นจังซี่แน่มันจะมันจังแม่นว่าซั่นเด้อว่า
ครับ
อืม ครับ
เพราะว่ามันจักเพิ่นสิให้เพิ่นไปเฮียนหลังใดว่าซั่นเด้อว่า
อืม ครับ
เพิ่นเพิ่นก็บ่รู้จักว่าซั่นเด้อว่า ก็ไปบิณฑบาตมาพอดีเขาเจ้าก็มาหาพอดีแต่ผู้เพิ่นมาหาบาตบ่ได้ถามมึงอายุเพิ่นว่าเพิ่นได้จัก้ปี
ครับ โอ ครับปู
อืม
ทุเที่ยนี่ฉันฉันคือจังหาลางเที่ยนี่ฉันบ่เข้าตัวว่านี่ก็มันก็ต้องเข้าเลขอายุเขาเจ้าเด้
อ่ะครับ
อืมครับ
เลขพ.ศ.
อืม
เกิดเขาเจ้าส่วนมากจะเข้าเลขพ.ศ.
เอ้า
เกิดอยู่เด้
ครับ
คันฝันเกี่ยวเขาเจ้าคันดวงเข้ากันเด้นี่
อืม
แต่บ่ทันได้ถามเพิ่นอยู่
โอ้แต่ว่าหูจักไอ้ในความฝันหูจักเพิ่นอยุ่นมาครับไอ้ผู้ที่ฝันเห็นเนี่ย
เออก็ผู้ที่ฝันเห็นก็เพิ่นมาขายเลขให้อยู่ซุมื้อเช้านี่ล่ะ
อ๋อ ครับผม
ก็พ่อใหญ่นี่ล่ะเฮียน
ครับ
บ้านนี่
อืมครับผม
ครับอืม
มันเพิ่นบ่ได้โทรไปหาเพิ่นบ้านได้โทรไปหาเพิ่นอยู่
ครับ อืม
ก็เลยว่าบ่นั่นก็ เอาตัวคิดเอาซะก่อนนี่แหล้ว
ครับตัวที่มักนี่มาปู
ตัวคิดเอาก็นี่แล้วก็เจ็ดห้าศูนย์นี่แล้ว
เจ็ดหาศูนย์
อืมเจ็ดห้าศูนย์
อืม
โอ้เอาปูไอ้ เฮียนงานสองเฮียนจะบ่มีสองบ่ ปูก็เป็นเจ็ด แต่ปู ตีเป็นเจ็ดหาศูนย์
อืม
ครับอ๋อเดี๋ยวปูเขียนให้ครับ
แต่ว่าเลขธูปนี่
นี่ไง เลขธูปนี่
จุดตอนไหนครับ
เลขธูปนี่สิแต่ส่วนมากสิมีแต่จุดหมู่สุดท้ายเลย
มื้อสุดท้าย อืม ครับ
มันจังบ่ได้ฝันดู
<laughs> ครับ
งวดงวดมันออกสองศูนย์งวดมันออกศูนย์สองก็จุดมื้อเลขออกเลย
อืม
บัดนี้ก็เลยว่ามันแม่นบ่ดอกว่า ตาตัวกลางบ่เห็นดิ เห็นแต่ตัวสองตัวสองแต่ศูนย์ นี่ล่ะความฝันก็จังสิละมันจักสิจังได๋ล่ะ แต่ก็ อันนั้นเที่ยวก็ไม่ออกเตียวนำนั่นล่ะ
ครับ
อืม ครับ
<laughs>
พวกฝัน
ปู่กำลังสิเขียนให้เนาะครับ เลข
เด้อความฝันก็คือจังเว้าสู่ฟังนั่นล่ะไม่ออกก็เลยคิดเอาละ
ความฝัน
ก็ให้คือเก่าล่ะหาศูนย์หาหนึ่งคือเก่าล่ะ
ครับ
เรื่องกระสุนมันตัวเดียวกัน
ครับปู
มันก็เจ็ดหานี่ละกันไว้นี่ละ
กันไว้มาปู
เออบอกก็บ่แม่นกันละ เอาก็คักละ
ครับครับปูเอามีตัวเน้นมาปู ตัวเน้นมาครับ
โอ้ยเน้นบ่ตัวละ
อ่ามักสุโต
มักสิโต
ครับผม <laughs>
อันปูว่านี่มักบ่ตัวแล้วตัว
ครับ
ครับปูอืม
แล้วเลข เลขตัวนี้นี่นะตัวตัวเกณฑ์หาที่ว่าทุกฟังเด้อ
ครับ
ไม่ออกเขาจะมาบอกมันเรียกเขากันซื่อมื้อเช้านี่
อ่า
อืม
เขาจะมาจากกรุงเทพ
ครับ
เพราะว่างูแลนตาหนักรถเขาจะสองเที่ยพุ่นนี่
งูนะโอ
อืม้
หมายเลขทะเบียนรถเขาเจ้านี่ล่ะตัวนั้นล่ะ เจ็ดห้าละ
เจ็ดหาศูนย์เจ็ดหาโอ้เจ็ดหาตัวเดียว
เออ
เลข
อืม
เลข
ไทย
เลขทะเบียนมันเจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดหา
อืม
โอ้เข้าเจ้ามาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ ลูกหลานอยู่ในบ้านนี่ล่ะเขามาเมื่อเช้าเขามาใส่บาตรอยู่เมื่อเช้านี่
ครับ
อืมครับ
เขา เขาว่าบัดบ่แม่นก็ได้ว่ามันสิบ่ให้โชคบ่มันคือจังตาดู
ครับปู
อืม
โง่แล่นโง่แล่นตันหน้าสองเที่ยบ่เขาว่า
ครับ
อืม
โตแง่ว่าซั่นเขาว่าจังซี่เด้
อืม
มันสิลักษณะคือจังรถพอออกนี่เห็นบ่หามันหาเนานั่นฉันเห็นว่าสิบ่แม่นว่าเว้าที่ฉันเห็นสัตว์หยังแล่นตันหน้ารถมันชอบจังงานอยู่เด้
ครับ ครับปู
เนี่ยคันตัวนี้คือกันนี่
อืม
อืมครับ
คันตัดนี่ลอง
ครับ
คันตัดนำเลยซื้อรถดิ
ครับอืม นี่ครับ
นะปู่ก็เบิ่งก็คือจังความฝันก็ตีว่าซั่นล่ะว่าตอนก็จักงานโยมสิตีว่าจังได
ครับ
ถ้าตีว่าบาทกับบาทก็เป็นศูนย์นั่นล่ะ
ครับ เจ็ดหาศูนย์เนาะปูเนาะ
อืม
ครับหาศูนย์หาหนึ่งปูว่าศูนย์กับหนึ่งนี่
ตัวเดียวกัน
ครับตัวเดียวกันติดไว้นะครับหาศูนย์หาหนึ่งเจ็ดหา
เออเจ็ดห้าเออ
เท่านี้ นะครับเนาะ
ตัวห้าเจ็ดห้าก็มีแววกัน
ครับ โอ้ เจ็ดหานี่ตรงกับอ่า
เจ็ดห้ามันตรงกันกับเลขทะเบียนรถเด็กน้อยเขามาจากกรุงเทพ
ครับ
อืม
เขาว่างูสวนหน้ารถเขา
อืม ครับปู
เออเขาเรียกมันก็เลยตรงกัน
เลขตรงกัน
ครับ
เออเลขรถเลขรถเขามันก็เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้าโอ้เจ็ดห้ากับตรงกันเนาะปูเนาะ
อืม
อืม
ครับ โอ้
ก็เลย ก็จะว่าให้เน้นตัวก็เน้นสามตัวรถ
สามปูเนี่ยครับปูเนาะหาศูนย์หาหนึ่งเจ็ดหาเนี่ยเนาะ
เออ เออตัวนี้ละหาตัวนะ
ครับ ไอ้ความฝันฝันมาได้ไปงานติปู
ฝันว่ามาตะไปบินบาทบันเขาเจ้าเลยสิมาม่นไปงานนั่นล่ะ
ไปบินบาต โอ้
บัดนี้พ่อคนนึงมันก็เลยมาหาบาท
ครับ
มันเลยเลยมาหาบาทโอ้เออก็ได้เลยมาหาบาทจังซี่ได้แม่ก็เลยว่าสิ
อืม
บัดนี้ผู้นึงก็เลยสอดมาอีกก็เลยว่าเออก็ไปหามาไปหาบาทพระเจ้าสันนะแม่มันจังแม่นว่าซั่นเขาจะว่า
ครับ ครับปู
ครับ
จัน
อืม
สิไปงานก็ว่าซั่นงานก็สองงานเพราะว่าบัดนี้ จักเพิ่นสิให้เพิ่นไปเฮ็ดหลังใดว่าซั่นว่า
อืม
ครับ
เขาเจ้าก็ว่าจังนั้นล่ะของเมียนี่ล่ะ
อืม อืม
บ่
ครับ
บ่ได้ฝันต่อไปก็เรื่องของเมีย
อ่า แต่งวดที่แล้ว
ก็เลยว่าว่ามันก็จะสิบ่มาในความมักก็คิดว่ามันสิบ่มาหาหนึ่งอีกซะว่าหาหนึ่งกับหาเจ็ด
หาหนึ่งก็หาเจ็ดติปู
อืม
อันว่าศูนย์สิบ่มาว่าถ้าศูนย์ก็
<laughs> อ่า
ศูนย์ก็มีโอนบ่แน่นอนดอกเนาะ
ครับ
ครับ
แนวบ่มีหักเนาะ
แต่ว่าไกลๆจะมาจะจุดธูปมือมือนั่นเลยบ่ปู
<chuckles>
แม่นมื้อวันที่สิบห้านี่มันแรงเด้
โอ้ครับ
พอจุดเราก็นำบ่สามารถสันเดียนก็สันธูปบ่แตกก็คือจัง
หาวันที่สิบหกตอนเช้าได้มา
เออ
ครับปู
วันที่สิบหกตอนเช้าเราก็ซื้อเลย
อืม ครับ
อืม
คันจุดงวดใดแต่เพิ่นบ่ให้นี่จุดลงไปนี่ธูปมันสิแตกเลยเด้
โอ้ครับปู
อืม
ก็สิบ่ได้
อืม
ก็คือว่างวดก็บ่ต้องจุดอีกจุดอีกก็บ่ได้คือเก่า
อืม
อืม
ถูกตีแตกเลยมาปู
เออธูปแตกเลย
โอ้แตะวางวดเมื่อกี้ฝันกับฝันแม่นเนาะปูเนาะ
อืม
ฝันเห็นสร้างนี่
ก็ฝันว่าขาย
อืม
ก็เก้าหกศูนย์ก็บอกก็ได้แต่ว่าก็ศูนย์
ครับ
ศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกัน
อืมครับ
ครับ
เออ
อืมเอา
อันนี้ก็คือกันนี่หากับหนึ่งหากับหนึ่งมันก็ตัวเดียวกันนี่
ครับ ศูนย์กับหนึ่ง
เออศูนย์กับหนึ่งเออ
ศูนย์กับหนึ่งเนาะปูหน้าจอครับนี่ครับปูสำนักสงฆ์นะครับพันห้าร้อยหกสิบห้าเจ็ดห้าศูนย์เนาะปูเนาะ
แม่น
เจ็ดห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าหนึ่งศูนย์กับหนึ่งปูว่าตัวเดียวกันเจ็ดห้าเจ็ดห้านี่ตรงกับอ่าเลขทะเบียนรถที่เพิ่นมาจากกรุงเทพปะปู
แม่นแม่น
กับงูตัดหน้ารถนี่ครับปูยำปูกบาที่เจ็ดห้านะครับเนาะครับมีหาศูนย์หาหนึ่งเจ็ดห้าครับสามตัวเจ็ดห้าศูนย์ครับท่านผู้ชมครับ
งามบ่ได้เลขเนาะ
อืม
ครับปู
จะได้
<laughs> จะได้โชคที่ปู
อืม ครับ
ครับจุดถูกล่อเลขถูกปูกะวันที่สิบห้าสิบหกนะครับเนาะครับเดี๋ยว
ในวันที่สิบหกจะมาจุดจุดวันที่สิบห้านี่มาแรง
จุดที่สิบห้ายังแรงบ่ปูครับเดี๋ยวสิบหกก็จะมาตามเลขถูกน้ำปูที่หนึ่งได้สองหนึ่งเจ็ดติปูเลขถูก
อืม
แม่นงวดวันได้สองหนึ่งเจ็ด
โอ้แสดงว่ามา
ได้สองงวดได้ได้ถูก
ครับผม
งวดก่อนก็ได้ศูนย์สองงวดก่อนื
อ มครับ
ศูนย์สองตึกจังก็ได้บ่ได้กลับเลย
อ๋องวดที่มันออก
ครับ
ศูนย์สอง เนาะครับ
เอองวดนี้ก็หนึ่งเจ็ดก็บ่ได้กลับเลย
อืม
อืม
ก็สองหนึ่งเจ็ดก็เลยบอกไปออกมุเจ้าถือสามตัวมุเจ้าก็บอกสองสองสี่เอาสี่ให้โดนเลยสี่หนึ่ง
ครับ
นั่นล่ะครับก็ตามนั้นเนาะครับ แนวทางของปู่สำนักสงฆ์เอาไปพิจารณาเนาะครับ เป็นแนวทางชอบจั่งตามบ่ชอบก็ผ่านเนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ